อุ้ยมึงคนนี้หล่อจังเลยอ่ะ
หล่อจริงมึงมึงชอบใช่ไหม
ใช่แล้ว
จริง
เขาจะชอบป้าของที่กูซื้อให้อ่ะ
เขาชอบ ชอบอยู่แล้วของที่มึงซื้อมาน่ากินมากกูว่านะเขามีใจให้มึงแน่
จริงป้า
จริงมึงแต่เอาคืนให้เลย
ป้าเอาฝากไปให้จริงได้ป้า กูไม่กล้ากูเขินอ่ะ
ได้เดี๋ยวกูไปให้เองกูไม่บอกนะว่าใครเป็นคนเอามาให้อ่ะ
เออขอบคุณนะ
แกแกมีคนฝากมาให้อ่ะ
เว้ยขอบคุณมากครับ
ไปเรียนเถอะ
อุ้ยเตงก็อุ้ย แลกเขาไหม
เขาอยากเล่นด้วยอ่ะ
แลกเขาไหม
เล่น
เอาเกมเลย
แกแกเป็นไรอ่ะ เอายาดมไปดมก่อนนะ
สดชื่นด้วยยาดมขวัญฤทัยเพียงราคา หกสิบเก้า บาท หาซื้อได้ที่เซเว่น วัตสัน ช้อปปี้ ลาซาด้า นะคะ